ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองทุกคนหน่อจะใหญ่กว่าเบอร์สามแต่เล็กกว่าเบอร์เก้าอ่าแต่ให้หนอดอกดีมากนะต้นกก้าที่เราขายจะเป็นแบบเง่าแบบนี้ทุกคนแบบตอสดนี่คือ1ต่อ1ต้นหรือ1เง่านะชุด5ต้น800บาทรวมส่งจากลถจากราคาปกตินะปกติแล้วต้นละ200บาทนะอันนี้ชุด5ต้น800บาทรวมส่งยามีทีทุกคนแบบตอสดนะ ไผ่บงหว่านี้กินหน่อสดได้นะทุกคนไม่ขมนะอืไม่มีสามไซเอไน,นทุกคนผ่านผลการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะอแบบนี้ตัดออกเนาะตัดเลยนะนี่มันเป็นความพิเศษนะที่จริงแล้วมันต้องขุดลึกกว่านี้นะเออยนี่ได้หน่อออกมาทุกคนนี่หน่อก,ก็จะมีขนาดใหญ่ได้เร็วนี่เห็นไหมพอไอ้ต้นพันธุ์ก็จะมีเล็กๆแต่เราต้องสางออกเนาะ